มาแล้วครับรองเท้าสไตล์สวยๆเท่ๆครับมีสองสีให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสีออก โทนเหลืองๆแล้วก็สีดำ ใส่ไม่เปียกน้ำครับดูการตัดเย็บ นี่ครับสวยงาม ใส่ไม่เปียกน้ำแล้วก็ มาพร้อมเชือก ผูกที่เป็นแบบสีเดียวกับรองเท้าครับ พื้นกันลื่นครับนี่ใส่จริงรีวิวจริงไหมครับนี่ ใส่ประจำใส่มาประมาณเกือบปีแล้วครับ ด้านในก็จะออกแนวแบบ ขอบนี้ กันเจ็บกันบีบข้อเท้า นี่ครับ ด้านในก็เป็นสีเหลืองเหมือนกับตัวรองเท้า มีหลายไซส์มีสองสีครับ นี่ คือลูบได้ง่ายแล้วก็ดีตรงที่ว่าหนึ่ง เวลาหน้าฝนของเราคือใส่ไม่เปียกน้ำจะออกแนวเป็นหนังครับนี่ เป็นแนวเป็นหนังครับการตัดเย็บที่สวยนี่ ก็ใส่สบายครับ ไม่กัดเท้าแน่นอนนี่ครับ ในราคาแค่งบหลักร้อยครับ ออกทรงแบบเท่ๆนี่ ใส่จริงรีวิวจริงครับนี่เหยียบมะขามมา ใส่จริงรีวิวจริงนี่คือ มะขามเปียกครับโอ้นี่ ใส่จริงรีวิวจริง วันนี้ก็จะใส่ไปทำงานแบบนี้เลยครับผม นี่ ในสไตล์เท่ๆนี่ใส่กับกางเกงยีนหรือกางเกงสแล็กก็เหมาะครับ แค่งบหลักร้อยเองครับเหมือนได้ถูกรีบกดเดี๋ยวหมดครับรองเท้าลำลองสไตล์เท่ๆมีสองสีมีหลายไซส์ครับ